จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเหมือนตอนที่จริงๆในในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับทีมหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรเงี้ย ซึ่งก็มี เอ อาร์ ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทาง สน.อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็อ้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้ เหมือนกับว่า จะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ก็ยังเอ๊ะ ก็ยังยังเงียบไป ก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ ใช่ ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย ก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะ เพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวน้องเขาเองก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จนเอ่อใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลา เท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วงเวลาตีสี่เหมือนน้องก็ไปทาง สน.แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วย แล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการ ปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่น หรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะ บอกว่าเป็นตำรวจ ไซเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า ว่า คุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่ มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงินสี่ล้านบาท
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าณตอนนี้เราได้คุยกับ เอ อาร์ กับ เลขาเขาเองว่าอัปเดตว่าเขาล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ <laughs> จนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่า เอ่อเหมือนน้องนุ่งจะได้กลับ <coughs> โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตีห้า
เพราะแสดงว่าระหว่างตอนหลังเที่ยงคืนไปเราก็รอว่า น้องเขาจะอะไรยังไงหรือว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาจะยังไง
ใช่คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่า
อืมอืม
จะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะเป็นระยะว่า
อืมอืม อืม อืม
น้องเอ่ออยู่ตรงเอ่อทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือน
ทีนี้พี่แวนบอกไหมครับว่าเขาเริ่มหมายถึงมิจฉาชีพเขาเริ่มมาจากยังไงอะครับ เพราะหลายคนงงว่าตั้งสี่ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหน
เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการ เอ่อฟอกเงินใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็
อืม
อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี
อืมอืม
เอ อาร์ ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะ
แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วเจอใหม่ทีตอนตีห้า
ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง
อืม
เอ อาร์ อะไรเงี้ยว่า
อืม
หนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่ <laughs> เดาไปนั่นเอ้ยมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี
อืม
ใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร
อืม บอสว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้ให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาลอตเองอาจจะมา
อืม อืม
แถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้
อืมอืมอืม
ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม พี่ฟ้ารู้สึกไงบ้างขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน
หนูเคย
เออยังไง
หนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออใช่คุณอิงฟ้าไหมคะบอกว่า เรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีฉ้อโกง
อืม
ฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยถามเพราะว่าชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สอนอไหน ก็ถามประมาณสามรอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
อ่า
แต่ว่าสามรอบนี่คือตอบไม่ตรงกัน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสาย แต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆ ซึ่งก็เลยให้พี่ซันคุยว่าให้พี่ซัน
อืม
<laughs> พี่ซันคุย
ทำไม
พี่ซันก็บอกว่าคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยอ่าบอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้า
เอา เอามามอยเอามามอย เออ
ทำไมหัวเราะหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลย
เออ อืม อืมแสดงว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังหรือคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด
ใช่ หนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเราเอ่อ ไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณสามชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ
อืม อ่ะ
ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสนบาท
อืม
ใช่ใช่
เพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง
ใช่มันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลย
มันทำให้ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดติดกันอย่างเงี้ย
หลังๆมาหนูแทบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆอาจจะ ดึงเสียงเราไป
ไปดัดแปลง
ดัดแปลงหรือไปอะไรอย่างงี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะ
อย่างแสดงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่ณวัฒน์กับชาลอตก็อาจจะมาอธิบายเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุผลอย่างที่เราพูดเมื่อกี้
ใช่ ก็ ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยอะค่ะ
อืม